หลังจากที่ iPhone 15 ซีรีส์เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเราก็มาดูกันว่าเฮ้ยคนที่ไม่ได้สนใจที่อยากซื้อตัวใหม่แล้วก็รอตัวใหม่มันออกมาแล้วก็รอที่จะไปสนใจที่จะซื้อตัวตกรุ่นหรือว่ารุ่นที่แบบปรับราคาลงในมือ2มันมีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับจะเป็นการที่เราจะมาส่อง iPhone ราคามือ2กันครับก่อนอื่นเลยผมจะเริ่มจากรุ่นที่ต่ำสุดที่สามารถที่จะอัพ iOS 15 ขึ้นไปได้ละกันสำหรับคนที่ใช้ต่อไปได้อีกประมาณปี 2 ปีประมาณนั้นเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกครับนั่นคือ iPhone XR ครับซึ่งเป็น iPhone ที่โอ้โหเปิดตัวมา 5 ปี 6 ปีแล้วก็เป็น iPhone รุ่นหนึ่งที่ตอนนี้ในตลาด Marketplace มือ2เนี่ยบวกลบอยู่กันที่ 7,000 บาท ราคา 7,000 บาทเนี่ยถามว่าคุณได้อะไรบ้าง คุณได้เรื่องของขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว แล้วก็ได้ชิป CPU เป็น A12 Bionic เลยนะครับ แต่ว่าด้วยที่เป็น iPhone XR ตัวเริ่มต้นเนี่ย จอยังเป็นแค่ HD แล้วก็เป็น IPS อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับมือถือในท้องตลาดณปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ให้เป็นจอ AMOLED ให้เป็นจอ Full HD ให้เป็นจอที่ refresh rate สูงๆกันหมดแล้ว ตัวนี้ก็ยังมี motion blur ตัวหน้าจอเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจนอยู่ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป ปัดแอปโซเชียลก็ยังถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดีอยู่วิดีโอเนี่ยเทพแน่นอน ทีนี้ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงในซีรีส์เดียวกันก็คือตัว iPhone XS ครับ iPhone XS เนี่ยจะมีขนาดที่หน้าจอที่เล็กกว่าอยู่ที่ 5.7 นิ้ว แต่ว่าก็จะอัพในเรื่องของวัสดุตัวเครื่องเนาะ material ต่างๆนานาเป็นสแตนเลสแล้วก็จะมีสีที่เป็น signature ของเขาคือจะเป็นสีทองเนาะตรงนี้สีทองสีขาวสีดำเนี่ยสีดำแบบนี้นี่เห็นไหม iPhone XS เพราะฉะนั้นถามว่าการจับถือดีไหมการจับถือดีน้ำหนักดีวัสดุดีแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ให้หน้าจอมาเป็น Retina XDR ด้วย ก็คือตัวเนี้ยจอสวยเลยใน rate ราคาแค่ 8,000 บาทบวกลบนิดหน่อย แต่ว่าเครื่องมันก็จะค่อนข้างที่จะไซส์เล็กไงบางคนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ด้วยนะครับแบตอาจจะน้อยไปหน่อยหรืออะไรเงี้ยอาจจะใช้งานได้ไม่ครบวัน ทีนี้ขยับขึ้นมาอีกสำหรับคนที่ชอบจอใหญ่ๆ นั่นคือตัว iPhone XS Max ครับผม iPhone XS Max ก็คือเหมือนกันหมดทุกอย่างกับตัว iPhone XS เลยนะครับอันนี้คือ iPhone XS Max นะเนี่ยก็คือไซส์ใหญ่หน้าจอเป็น 6.5 นิ้วนะก็ถือว่าไม่ได้เล็กก็ถือว่าเป็นไซส์แบบกำลังพอดีพอดีกำลังถือแบบพอดีพอดีไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปก็สามารถเล่นได้ ราคาตอนนี้เขาอยู่ที่ประมาณหมื่นบวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับสุขภาพแบตขึ้นอยู่กับอะไรว่าคุณเคยซ่อมมากันมากน้อยแค่ไหนทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาความจุเริ่มต้นทั้งนั้นนะครับในแต่ละรุ่นที่ผมพูดเนาะก็คือ 64 กิกลองชั่งใจดูว่าในยุคนี้คุณพอใช้หรือเปล่าคือจุดเด่นเรื่องของงานวิดีโอคือจุดเด่นอยู่แล้วเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียหน้าจอค่อนข้างสวยใสแล้วก็ยังตอบสนองได้อะในเรื่องของการถ่ายวิดีโอในเรื่องของการใช้งานต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยเหลือๆเลยซึ่งราคา ก็เป็นไปตามกลไกของตลาดละกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะใช้ iPhone แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นตัวต่ำสุดที่ได้อัพ iOS ในซีรีส์ของ 10R หรือ 10s นั่นเอง ทีนี้ซีรีส์ถัดไปครับนั่นคือตัว iPhone 11 Series ครับ เริ่มจาก iPhone 11 ครับ จะมีราคา 10,000 เหมือนกันครับ เพราะมันจะไปทับลายกับตัวรุ่นท็อปของปีก่อน ก็คือตัว 10s Max นะครับ iPhone 11 ธรรมดาก็จะมีทุกอย่างเหมือนกับตัว iPhone 10R เลยคือขนาดหน้าจอเท่ากันอยู่ที่ 6.7 นิ้ว แล้วก็เพิ่มเรื่องของเลนส์ Ultra Wide มาให้ครับ และยังอัดวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้ทุกเลนส์ก็เหมือนกับเราได้ใช้ iPhone XR ที่อัปเกรดกล้อง แล้วก็อัปเกรดวิดีโอขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 10,000 บาท หน้าจอก็ยังคงเป็น HD อยู่ในขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว แล้วก็ refresh rate หน้าจอก็ยังเป็น 60 Hz จอก็ยังเป็นแค่ IPS เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันที่หลาย ๆ แบรนด์ใน rate ราคานี้10,000เนี่ยโอ้โห ต้องให้มาเป็น 90 Hz ขั้นต่ำจอ AMOLED แล้วเขาเก่าแล้ว แล้วก็เขาขายในเรื่องของประสิทธิภาพในด้านอื่น ๆ มากกว่า ก็แน่นอนครับขยับเป็นชิป Apple A13 Bionic รุ่นถัดมาจะเป็น iPhone 11 Pro ครับ ก็คือเหมือน iPhone XS เลย หน้าจอแค่ 5.7 นิ้ว ราคาขยับขึ้นไปเป็น 12,000 บาท บวกลบนิดหน่อย เหมือนเดิมเลยครับ ได้เป็น iPhone 11 Series เหมือนกัน แต่หน้าจอก็จะเป็นแบบ Full HD OLED นะ XDR อะไรก็ว่ากันไปคือจอสวยนะครับ ได้กล้อง telephoto เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ Material ก็จะเป็น Stainless Steel ขนาดตัวเครื่องก็จะค่อนข้างเล็กลงมาหน่อยสำหรับคนที่ชอบความกระชับ แล้วก็เลนส์ค่อนข้างที่จะครบช่วง ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ iPhone 11 Pro สงวนราคาอยู่ที่ 12,000 บาทครับ บวกลบนิดหน่อยในท้องตลาดมือ 2 ตอนนี้ ทีนี้ถ้าเป็น iPhone ตัวท็อปของ 11 Series ก็คือ iPhone 11 Pro Max ก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ขนาด 6.5 นิ้ว ทุกอย่างเหมือนกันหมดกับตัว Pro เลยเพียงแค่เพิ่มขนาดจาก 5.7 นิ้วไปเป็น 6.5 นิ้ว แล้วก็แบตเตอรี่ก็เพิ่มขึ้นด้วย ขนาดตัวเครื่องก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเอาราคาก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะ กลายเป็น 15,000 บาท บวกลบนิดหน่อย คนที่ต้องการมือถือให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเองอยากได้จอใหญ่จอเล็กอะไรก็ว่ากันไปนี่เรายังอยู่กันใน rate ที่เรียกว่ายังไม่เกิน 20,000 อยู่เนาะเพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้งานทั่วๆไป หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องงานวิดีโอต่างๆนานาหรือว่าฟีเจอร์ใน iOS ใหม่ๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อกันใน 12 ซีรีส์ก็คือตัว iPhone 12 mini ครับ ซึ่งเปิดตัวมาเนี่ยแหมให้ไซส์เล็กมาเลยแล้วคนก็บ่นกันเยอะว่าแหมตัวนี้แบตไม่อึดเลย ใช้งานไม่ครบวันจนทำให้ราคาค่อนข้างร่วงลงไปเยอะนะครับ แล้วก็แทบจะหามือ 2 ในท้องตลาดเนี่ยแทบจะไม่เจอแล้ว เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยได้นิยมใช้กันเท่าไหร่ ราคา iPhone 12 mini ครับจะเริ่มต้นตอนนี้ในมือ2เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทครับ 12,000 บาท แล้วก็มาพร้อมกับชิป CPU Apple A14 Bionic ครับ ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นซีรีส์แรกของ iPhone ที่รองรับมือถือ 5G และเป็นซีรีส์แรกที่ทำดีไซน์ขอบเหลี่ยม เป็นการ redesign ขอบเหลี่ยมเลย ซึ่ง iPhone 12 mini เนี่ยถามว่าแรงไหมแรง กล้องดีไหมดี วิดีโอก็ดี แต่แบตเตอรี่น้อย ชิป CPU ด้วยมันเป็นชิป 5G ตัวแรกค่อนข้างที่จะกินพลังงานมากทำให้แบตเนี่ยค่อนข้างซดแล้วก็ไหลมากๆเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยได้รับการตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่ ทีนี้ข้ามไปครับ ไปเป็นตัว iPhone 12 ธรรมดาครับ ขึ้นไปอีกประมาณ 2,000 บาท เป็น 14,000 บาทในท้องตลาดตอนนี้ครับ
Okay.
บวกลบตามสภาพกันไป ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่ายอดนิยมมากๆครับ เพราะว่าแบตก็อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะ ไม่ได้แบบซดเกินแล้วก็ไม่ได้อึดเกิน แต่ถามว่าถ้าเทียบกับในท้องตลาดก็ยังรู้สึกว่ามันซดกว่าอยู่ดีนั่นแหละ แล้วอย่างจอทั้ง 12 ซีรีส์เนี่ยหน้าจอเป็น OLED แล้วมันดีตรงนี้แหละ หน้าจอก็ได้หน้าจอสวยด้วย เทคโนโลยีอะไรค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันเลย เพราะฉะนั้น iPhone 12 เลยเป็นตัวเลือกที่หลายๆคนค่อนข้างนิยมมาก แล้วก็ในท้องตลาดสังเกตดูว่าก็ยังขายกันดีอยู่ราคาค่อนข้างแข็ง iPhone 12 เนี่ย 14,000 15,000เนี่ยยังขายกันกระจุยกระจายอยู่เลย ตอบโจทย์จริงๆ ตัวนี้พกง่ายด้วยเบาด้วย ดีไซน์สวยด้วยนะครับ iPhone 12 Pro ครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น body stainless แล้วก็เพิ่มเลนส์ telephoto ขึ้นมาเท่านั้นเอง ขนาดหน้าจอเท่ากับ 12 เลยก็คือ 6.1 นิ้ว ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนอกเหนือจากนั้นเลย ฟิล์มก็ใช้ด้วยกันได้ ต่างแค่ body ที่ดูดีขึ้น แล้วก็เลนส์ telephoto ที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง ราคาก็ขยับขึ้นมาเป็น 16,000 บวกลบตามสภาพตามสุขภาพแบบว่ากันไปเนาะทีนี้ iPhone 12 Pro Max ครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 19,000 บาท ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าตัวนี้จะให้เซ็นเซอร์มาขนาดใหญ่กว่าชาวบ้านเขาในที่พูดที่ผ่านมาทั้งหมดจะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนชิปก็ยังเป็นตัว Apple A14 ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะซดแบบซดมาก เป็นซีรีส์ที่มีปัญหาในเรื่องของ 5G แล้วกันใช้แล้วแบตค่อนข้างลดหลั่นลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็ใช้หรือจะไม่ใช้เลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าแน่นอนครับ 12 Pro Max เนี่ยด้วยที่เป็นตัวท็อปจอเขาเนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่น Pro Max ที่ผ่านๆมาก็คือเป็น 6.7 นิ้วตัวแรกของ iPhone เลย ซึ่งขนาดกำลังดีแล้วก็ขนาดก็เท่ากับตัวปัจจุบันที่เป็น iPhone 15 Pro Max เลย เพราะฉะนั้นคุณสามารถถือจับได้สบายๆ เซ็นเซอร์กล้องค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่ด้วย ใช้งานได้สบายๆ เพียงแต่ว่าก็ยังเป็นหน้าจอที่ 60 เฮิร์ตซ์อยู่เท่านั้นเอง ในราคาที่ 19,000 บาทเนี่ยถือว่าน่าสนใจมาก iPhone 13 Series ครับ มาพร้อมกับชิป Apple A15 Bionic ครับ คือในซีรีส์เนี่ยก็ยังมีขายตัว iPhone 13 mini อยู่ แต่ก็เป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วล่ะที่จะมีตัว iPhone 13 mini ก็ยังทำออกมานะ แล้วก็มือตลาดมือ 2 ก็ยังพอที่จะหาได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะหาได้ง่ายหรอก เพราะว่าคือมันก็ถามว่ามันทำดีกว่าตัว 12 mini ไหมมันทำดีกว่า มันอึดขึ้นมันอะไรขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่ากับรุ่นธรรมดาอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับราคามือ 2 ในท้องตลาดก็ยังอยู่ที่ 16,000 บาทครับบวกลบว่ากันไปครับนะมันก็จะได้เรื่องของความแรงเรื่องของชิปใหม่อะไรก็ว่ากันไปเนาะ 16,000 บาทมันก็จะไปชนกับตัว 12 Pro ราคาใกล้กันเลยราคาแทบเหยียบกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องลองชั่งใจดูถ้าโดยส่วนตัวผมก็อาจจะเลือกตัว 12 Pro แทนก็ได้เพราะว่าขนาดกล้องขนาดเซ็นเซอร์แล้วก็ขนาดเครื่องเนี่ยก็แทบไม่แตกต่างกันแต่ว่าขนาด 12 Pro จะดูมีภาษีกว่าแล้วก็ได้ material ที่ดีกว่าทีนี้ 13 ธรรมดาครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่านิยมเหมือนกันราคาจะอยู่ที่ 19,000 บาทในตลาดมือ 2 ซึ่งมันก็จะไปเหยียบชนกับตัว iPhone 12 Pro Max ที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โหมองว่าเฮ้ยมันคุ้มกว่านะเพราะว่าหน้าจอ refresh rate ก็เท่ากันมันก็ต่างกันแค่เรื่องชิปที่ 12 Pro Max อาจจะเก่ากว่าแค่ปีเดียวแต่ว่านอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ material เรื่องของเลนส์ telephoto เลนส์ทุกอย่างที่มันครบช่วงการจับถือต่างๆนานาเนี่ย iPhone 12 Pro Max ดูมีภาษีที่ดูดีกว่า iPhone 13 ธรรมดาอยู่แล้วแต่ราคาที่เท่ากันหน้าจอก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับเพราะว่าตัว 12 Pro Max เนี่ย 6.7 นิ้วแต่ว่า 13 ธรรมดาจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วเท่านั้นทีนี้ iPhone 13 Pro นี่คือสิ่งที่แตกต่างแหละเพราะว่าตั้งแต่ iPhone 13 Pro ขึ้นไปเนี่ยหน้าจอ refresh rate เขาจะเป็น 120 Hz แล้วอันนี้มีความแตกต่างจริงถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะได้หน้าจอที่เป็น 120 Hz เริ่มต้นที่ตัว iPhone 13 Pro เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากเพราะว่าราคาตอนนี้มือ 2 อยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทบวกลบนิดหน่อยครับตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่ผมเคยใช้แล้วผมก็ค่อนข้างชอบขนาดเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือแล้วก็แน่นอนว่าไซส์มันกำลังดีได้หน้าจอที่เป็น 120 Hz ซึ่งมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับรุ่นใหม่ๆเลย feeling การใช้งานยังไหลลื่นเพียงแต่ว่าด้วยขนาดที่มันเล็กเนาะหลายๆคนอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องของแบตเตอรี่อาจจะรู้สึกว่ามันแบบไม่พอใช้หรือเปล่าแต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าทำอะไรได้ไม่ได้แตกต่างกับรุ่น Pro Max เลยขึ้นชื่อว่ารุ่น Pro อะเนาะ iPhone 13 Pro Max เป็นรุ่นที่เรียกว่าได้รับการกระแสตอบรับที่ดีมากๆรุ่นหนึ่งครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้เคยขึ้นชื่อว่าเป็น iPhone ที่แบตเตอรี่อึดที่สุดแล้วในบรรดา iPhone และแม่งอึดจริงๆราคามือ2เนี่ยแข็งเหมือนกันนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ไปปลายๆครับซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าใช้งานได้ไม่เคลิดเขินเพราะว่าทุกวันนี้แฟนผมก็ใช้อยู่แล้วก็แน่นอนว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยไม่มีอะไรที่สู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้เลยนะเอาจริงๆเพราะว่ามันห่างกันแค่ประมาณ 2-3 เจนเนี่ยผมว่ายังไม่รู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องแบบเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นแล้วก็ 13 Pro Max ผมเชื่อว่าใช้ได้อีกยาวเลยในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเล่นโซเชียลเรื่องของแบตเตอรี่ที่อึดนะหน้าจอก็เป็น 120 เฮิร์ตซ์น้ำหนักก็เบาใช้ได้เลยถึงว่าจะเป็นสแตนเลสก็ตามโมดูลกล้องเนี่ยใหญ่ขึ้นมากว่าตัว iPhone 12 Pro Max แน่นอนละแต่ก็ยังไม่ได้ใหญ่เท่ากับรุ่นปัจจุบันแต่ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอมากๆแล้วนะครับในเรื่องของกล้องเรื่องของงานวิดีโอ ถ่าย RAW ได้อะไรได้ โอ้โห แจ่มแล้วมันเกินใช้อยู่แล้วในราคา 20,000 ปลายๆลองชั่งใจดูแล้วกัน ผมว่าเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรียกว่าราคากำลังดี แล้วก็มันสมเหตุสมผลกับเทคโนโลยีที่คุณสามารถที่จะจับต้องได้ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะ iPhone 13 Series จะมีแค่รุ่น Pro กับ Pro Max เท่านั้นที่ได้จอ 120 Hz แล้วก็ชิปจะเป็นตัว Apple A15 Bionic ครับ ทีนี้ซีรีส์ต่อไปจะเป็น iPhone 14 Series ครับ ซึ่งเพิ่งตกรุ่นไปเมื่อไม่นานมานี้ 14 Series เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นตัว 14 Series ธรรมดาครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าตัว 14 ธรรมดาเนี่ย สเปคไม่ได้แตกต่างกับ 13 เลยครับ ใช้ชิป CPU ตัวเดิมเลย มันเป็นปีแรกที่ Apple เอารุ่นธรรมดาไปใช้ชิปของปีที่แล้ว เพื่อแบ่งชนชั้นแหละ เพราะฉะนั้น 14 ธรรมดาเนี่ยไม่มีความน่าซื้ออะซึ่งคนที่ใช้ 13 อยู่จะรู้เลยว่าไม่ต้องเปลี่ยนอะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลย ก็แค่เพิ่มฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ AI Engine นิดหน่อยเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็เลยคิดว่ามันไม่คุ้มที่จะเปลี่ยนแล้วก็อีกอย่างราคามือ 2 ของตัว iPhone 14 ราคานะแทบจะไม่แตกต่างเลยอยู่ประมาณ 20,000 22,000 ประมาณนี้ ซึ่ง iPhone 13 ธรรมดาก็อยู่ประมาณ 19,000 20,000 ต่างกันอยู่ 2,000 ประมาณนั้น ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้แตกต่างอ่ะไม่คุ้มอ่ะเอางี้พูดกันตามตรง แต่ว่าถ้าใครอยากได้ตัวใหม่ก็จัดได้ครับ จัดได้นะเขาก็เลยกระตุ้นตลาดมาโดยการสร้าง product line ตัว iPhone 14 Plus ขึ้นมา 14 Plus เนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะ อันนี้พูดกันแบๆเลยนะในตลาดมือ 2 ราคาเนี่ยตกเร็วมากครับ ตกเร็วจริง ๆ แล้วก็ตอนนี้ราคามือ 2 นะ ประมาณ 20,000 กลางๆ 23,000 24,000อ่ะคือมันขายไม่ค่อยได้ แล้วคนก็ไม่ค่อยนิยมซื้อ เพราะอะไร เพราะว่า iPhone 14 Plus เนี่ย ราคามันดันไปชนกับพวก iPhone 13 Pro เพิ่มอีกหน่อยเอาได้ iPhone 13 Pro Max มันคุ้มกว่าแน่ๆ ในเรื่องของ refresh rate หน้าจอ ในเรื่องของกล้อง ในเรื่องของ material ขนาดเซ็นเซอร์ก็เท่ากัน เพียงแต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ แล้วก็ต้องการแบตเตอรี่ที่อึดมากๆ iPhone 14 Plus เป็น line product ที่เรียกว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดที่สุดเลย เพราะว่ามันตัดทอนหลายอย่างไง คือหลายๆคนก็จะรู้แหละว่าเนาะว่า iPhone ในแต่ละรุ่นในแต่ละ gen ตัวไหนที่ราคาสมเหตุสมผลราคาคุ้มค่าการใช้งานมากที่สุด iPhone 14 Pro เนี่ยราคามือ 2 ตอนนี้อยู่ประมาณ 28,000 ก็คือ 20,000 ไปปลายๆนั่นแหละ ก็จะไปชนกับตัว iPhone 13 Pro Max ซึ่งมันก็มีอะไรที่หลาย ๆ อย่างที่มันโดดเด่นกว่า ก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะ Dynamic Island มาเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเลย กล้องพวกไฟล์ RAW พวกอะไรเยอะแยะไปหมด เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่ครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมัน lasting เนี่ยมันสู้ 13 ซีรีส์ไม่ได้สู้รุ่น 13 Pro 13 Pro Max ไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องชั่งใจ ผมก็เคยใช้อยู่แล้วผมต้องเปลี่ยนไปใช้พวก Pro Max แทนอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนครับ iPhone 14 Pro ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนที่ชอบเทคโนโลยีแบบจัดเต็ม แต่ว่าไม่ได้อยากได้ขนาดหน้าจอใหญ่มาก ก็ราคาตอนนี้ลงมาเรียกว่าน่าจับต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้ไปทำถ่ายคอนเทนต์ถ่าย YouTube ลง TikTok ถ่าย IG Story ถ่ายงาน 28,000นี่ถือว่าไม่แพงเลย ชาร์จเอาต่อ dongle ต่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้สบายๆทีนี้รุ่นสุดท้ายของมือ 2 ที่เพิ่งตกรุ่นไปนั่นคือ iPhone 14 Pro Max ครับ ที่ผมก็ยังใช้อยู่นี่เองนะ เป็นมือถือที่ดีมากครับ ผมเนี่ยเรียกว่าใช้ถ่ายคอนเทนต์บ่อยนะครับ ใช้ถ่ายทั้งรีวิวรถใช้นอกสถานที่อะไรคือมันเอาอยู่มันเอาอยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ไปตะหูไปถ่ายพวกไฟล์ลงไฟล์ RAW หรือ ProRes หรืออะไรเลยผมก็ใช้แค่วิดีโอธรรมดาในโหมด auto ในโหมด camera ของเขาอะแค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว เพราะฉะนั้นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ครับ iPhone 14 Pro Max ราคามือ 2 ครับ ในตลาดอยู่ที่ประมาณ 33,000 ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อยนะซึ่งราคาลดลงมาเยอะจากราคามือ 1 เปิดตัวที่ 44,900 หายไปเนี่ยโอ้โหหมื่นกว่าบาทประมาณหมื่นนิดๆอ่ะผมบอกเลยนะว่าไอ้คำว่าหมื่นนิดๆของ iPhone 14 Pro Max อ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะสู้ iPhone 15 Pro Max ไม่ได้เลยนะเว้ยแถมราคามันก็ถูกกว่ากันตั้งเป็นหมื่นอ่ะก็แค่พอร์ต Type C แหละที่มันสู้ไม่ได้ แต่นอกเหนือจากนั้นผมมองว่ากล้องก็เท่ากันแล้วก็เลนส์ tele เนาะแต่จริงๆเลนส์ tele ไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญสำหรับผมนะเพราะว่าผมมองว่าระยะ 3x อ่ะมันได้ใช้มากกว่า แล้วมันได้ความคมชัดที่ดีกว่าในระยะที่มันมหาชนมากกว่าตัว 5x ผมได้ลองถ่ายแล้วมัน 5x บางทีเข้าใกล้เกินไปแล้วพอเราจะถ่าย 3x มันกลายเป็นใช้เลนส์หลักในการ crop ทำให้ detail มันสู้ตัวเลนส์ telephoto 3x ไม่ได้อันนี้ก็ต้องเกริ่นๆก่อนรอดูแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูตัวคลิปรีวิวเทียบทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมทำให้หมดแหละเพียงแต่ว่าทำไม่ทันเท่านั้นเองเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแต่ได้เทคโนโลยีที่มันไม่ได้แบบต่างกันมากแล้วมันใช้งานได้จริงแล้วมันลดราคาลงมาแบบคุ้มอะราคาตกลงมาคุ้มเนี่ยผมว่าตัว iPhone 14 Pro Max เนี่ยก็ยังน่าใช้อยู่มากๆเลยแหละก็ทั้งหมดทั้งมวลที่สรุปมาให้เนาะกับราคามือ 2 ก็ถ้าใครสนใจตัวไหนชอบตัวไหนอยู่ก็ลองขอมาเผื่อผมจะหามาทำรีวิวทดสอบให้ต้องบอกก่อนทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอัพ iOS ล่าสุดได้ทั้งหมดเลยนะครับ iOS 17 เนาะฝากไว้ด้วยครับก็ขอฝากร้านมือ 2 หน่อยละกันนะครับร้านนี้เป็นร้านที่ผมซื้อขายเขาบ่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจกันชื่อร้าน phonestore.bestbuy ครับจะเป็นร้านที่เรียกว่ารับซื้อมือถือมือ 2 นะราคาก็ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมเลยล่ะอยากจะขายเท่าไหร่ก็ลองเสนอราคาไปคุยดูตรงนี้เขาสามารถคุยง่ายอยู่แล้วสามารถแจ้งชื่อช่องผมได้เลยนะว่าเนี่ยมาจากช่อง Renew ครับเขาก็จะเพิ่มราคาประเมินที่จะไปขายเขาให้อีก200 บาทเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากนัดดูเครื่องอะไรก็สามารถนัดดูได้แถวรังสิตแถวจรัญสนิทวงศ์35คือตอนนี้ร้านเขาเนี่ยเริ่มที่จะมี iPhone 15 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาเครื่องอยู่เนี่ยสามารถที่จะไปติดต่อร้านนี้เขาได้เขาก็มีเข้ามาแล้วเนาะแล้วก็แน่นอนครับฝากติดตาม2ช่องทางของทางร้านเขาด้วยก็คือเขาจะมี2ช่องทางหลักก็คือทาง Facebook ที่เป็น Facebook Page phonestore.bestbuy แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยเขาจะไปขายอยู่ใน IG ของเขานะครับซึ่ง IG ชื่อว่า bestbuy.phonestore ฝากไว้ด้วยครับเรียกว่าร้านนี้ก็คือซื้อง่ายขายง่ายไปรับถึงที่สำหรับวันนี้ผมและราคามือ2 iPhone ทั้งหมดก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ